สวัสดีค่ะทุกคน นี่โบอยู่สถานี BTS โพธิ์นิมิตรค่ะ ซึ่งคอนโดเปิดใหม่ที่โบพามาดูในวันนี้นะคะ ลงจากสถานีมาก็ถึงเลยค่ะ นี่เลยคอนโดควินทารา มาย’เดน โพธิ์นิมิตรค่ะ สถานีโพธิ์นิมิตรเนี่ยเป็นสถานีที่อยู่ระหว่างสถานีวงเวียนใหญ่แล้วก็ตลาดพลูค่ะ ซึ่งสถานีนี้นะคะมีคอนโดมาเปิดค่อนข้างน้อย เพราะว่าคอนโดส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเปิด 2 สถานีข้างๆ ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงกว่าค่ะ แต่ว่านะคะราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่าด้วย ยิ่งถ้าเป็นคอนโดที่อยู่ติดสถานีจะยิ่งแพงค่ะ และคนอยู่อาศัยเยอะก็อาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงค่ะ คอนโดควินทารา มาย’เดนที่โบพามารีวิวในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นคอนโดตึกสูงหนึ่งเดียวในแถบสถานีโพธิ์นิมิตรแห่งนี้เลยค่ะ ซึ่งทำให้ที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ และที่สำคัญก็คือว่า ราคาค่อนข้างเบากว่าสถานีข้างเคียงมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นแค่ตารางเมตรละประมาณ 100,000 นิดๆเท่านั้น แต่ว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าใครที่ทำงานแถวสาทรนะคะ เดินทางแค่ 4 สถานีก็ถึงแล้วค่ะ ต่อไปอีก 3 สถานีนะคะ ก็จะเป็นสีลมค่ะ ต่อไปอีกก็เป็นสถานีสยามค่ะ ส่วนใครที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ แค่ 3 สถานีก็ถึงไอคอนสยามแล้วค่ะ คือคนทำงานเนี่ยเดินทางสะดวกมากเลยค่ะ แถมใกล้ๆก็ยังมีแหล่งของกินเยอะแยะด้วยนะคะ ข้างๆติดกันเลยเนี่ยก็มีคาเฟ่น่ารักกาแฟอร่อยค่ะ ถัดไปก็เป็นตลาดพลูที่ขึ้นชื่อเรื่องของกิน แถมยังใกล้เดอะมอลล์ท่าพระแล้วก็เทอร์มินอล21พระราม 3 อีกด้วยนะคะ แล้วก็อีกหลายที่เลยค่ะ ที่นี่เป็นคอนโด high-rise สูง 40 ชั้นนะคะ ซึ่งในบริเวณใกล้เคียงนี้นะคะ ยังไม่มีตึกสูงขึ้นมาเลยค่ะทำให้ได้วิวที่โล่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยเขาให้มา 3 ชั้นบนสุดเลยนะคะ ถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มมากๆเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำ e-library relaxing area meeting room backyard garden co-working space ห้องฟิตเนสแล้วก็ห้องโยคะ Sky Bar and Lounge มี Jogging Track ลอยฟ้าด้วย นอกจากนี้ยังมีที่จอดรถที่เป็นระบบ Auto Parking และยังมีตึกยูนิตร้านค้าแยกออกมาด้านหน้าโครงการที่จะมีมินิมาร์ทในอนาคตด้วยนะคะ มาดูห้องตัวอย่างกันบ้างนะคะ จริงๆที่นี่เนี่ยเขามีห้องหลาย type นะคะ แต่ว่าห้องที่ขายดีแล้วก็มีห้องตัวอย่างให้ชมเนี่ยจะมีแบบ 1 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องนอนค่ะ ห้องที่นี่เนี่ยเริ่มต้น 2.69 ล้านนะคะ แต่ว่าห้องตัวอย่างนี้เป็นแบบ 1 ห้องนอน 29 ตารางเมตร ซึ่งราคาเริ่มต้นที่ 2.9 ล้านค่ะ จุดเด่นของคอนโดนี้นะคะ คือห้องทุกห้องของเขาเนี่ยเป็นห้องหน้ากว้างแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างห้องนี้เนี่ยหน้ากว้าง 5 เมตร ซึ่งข้อดีก็คือนะคะ จะทำให้ทั้งห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะได้วิวหน้าต่างแบบนี้นะคะ และห้องนอนก็จะติดหน้าต่างด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน ซึ่งต่างจากห้องตอนลึกนะคะ ที่เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นก่อน แล้วก็ค่อยเป็นห้องนอนถูกไหมที่จะมีหน้าต่าง ทางเซลล์บอกว่าอันเนี้ยเป็นไฮไลท์ที่ทำให้คอนโดขายดีค่ะ นอกเหนือไปจากราคาที่ค่อนข้างเบากว่าทำเลเพื่อนบ้านใกล้เคียงแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีคนจองโครงการนี้ไปแล้วนะคะ มากกว่า 50% ค่ะ ทุกคนคะโบอยากพามาดูจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่โบชอบมากของห้องนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีประตูลับซ่อนอยู่ด้วยค่ะ นี่เปิดมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบระเบียงเนาะสำหรับใครที่ชอบคอนโดที่มีพื้นที่ระเบียงน่าจะถูกใจสิ่งนี้ค่ะ และเขานะคะก็ออกแบบซ่อนคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้ประหยัดเนื้อที่ระเบียงนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นด้วยค่ะ ถือว่าเขาคิดมาค่อนข้างละเอียดเลย ห้องที่เขาให้มานะคะ จะเป็นห้องแบบ fully fitted นะคะ ก็คือเขาจะมีครัวทั้งเซตแบบนี้ให้มาเลยนะคะ มีทั้งอ่างล้างจาน เตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของ Mex ค่ะ รวมไปถึงเขามี accessory แขวนๆตรงนี้ให้มาหมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวก็คือไม่ได้ให้กระจกตกแต่งแบบนี้มานะคะ และเขาก็มีให้ชั้นวางรองเท้าตู้นี้มาให้ด้วยค่ะ ประตูเนี่ยเขาให้มาเป็นประตู digital door lock แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะได้สุขภัณฑ์ตามนี้เลยค่ะ เป็นของฮาฟเล่สีดำเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ มีที่นั่งอาบน้ำให้ด้วยนะคะในห้องน้ำ แต่ส่วนของกระจกเนี่ยไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่เท่านี้นะคะ และในห้องเขาก็ยังมีแถมแอร์ให้อีก 2 เครื่องด้วยค่ะ ส่วนห้องนี้เนี่ยเป็นแบบ 2 ห้องนอนนะคะ ซึ่งเนื้อที่ประมาณ 54 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.5 ล้านบาทค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าจุดเด่นของเขาคือห้องทุกห้องจะเป็นห้องหน้ากว้างทั้งหมดรวมถึงห้องนี้ด้วยเช่นกันค่ะทำให้ทุกพื้นที่ของห้องนะคะ จะติดหน้าต่างหมดเลย ทั้งห้องนอนเล็ก ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งการวาง layout ของเขานะคะทำให้ทั้งสองห้องนอนเนี่ยแยกออกจากกันค่ะ คือตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น ส่วนฝั่งนั้นเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ทางเซลล์บอกว่าลูกค้าถูกใจสิ่งนี้มากค่ะสำหรับครอบครัวที่มีลูกหรือว่าพี่ๆน้องๆที่มาอยู่รวมกันนะคะ เพราะว่าทำให้ห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวข้างๆตรงนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะก็ให้มาแบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะพิเศษด้วยเพราะว่าโถสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กค่ะ ซึ่งจุดเด่นก็คือ เป็นห้องนอนเล็กที่สามารถเดินเชื่อมต่อเข้าถึงห้องน้ำในตัวได้เลยค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะ ก็มีอีกประตูหนึ่งที่เชื่อมต่อออกมาเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนี้นะคะเขาก็ให้ชุดครัวครบเซตมาแบบนี้เช่นกันค่ะ แต่ว่าเตาไฟฟ้าห้องนี้จะได้เป็นแบบสี่หัวเลยนะคะ พร้อมกับเขาแถมแอร์ถึง 3 ตัวด้วยกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าห้องที่นี่เขาราคาเริ่มต้น 2.69 ล้าน แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ
แจ้งเขาว่ามาจากคลิปคุณโบวี่นะคะ รับฟรีเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานครบชุดไปเลยจ้า
ซึ่งจริงๆ ที่นี่เขาก็ยังมีห้องอีกหลายแบบหลาย layout ให้เลือกนะคะ มีทั้งห้องสตูดิโอ มีทั้งห้องแบบ loft ด้วย ใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาที่สำนักงานขายมาพูดคุยสอบถามเซลล์ได้ค่ะ แล้วโบอยากจะกระซิบบอกนะคะ ก่อนหน้านี้โบไปรีวิวควินทาราที่ห้วยขวาง เซลล์บอกว่ารีวิวเสร็จเนี่ยคนเข้ามาชมที่ออฟฟิศเยอะมาก แล้วลูกค้าหลายคนก็บอกว่ามาไม่ทันจองห้องทำเลดี ห้องทำเลสวย ดังนั้นครั้งนี้อย่าพลาดนะคะ รีบๆมาดูก่อนก็ได้ค่อยตัดสินใจนะ จะได้ไม่พลาดห้องมุมดีทำเลดีนะคะสำหรับคลิปนี้โบไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ เขาจะได้เปิดการมองเห็นเยอะๆนะ แล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะโบมี TikTok แล้วนะคะ ฝากไปกดติดตาม TikTok โบด้วยนะคะ บ๊ายบาย